ในที่สุดมื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้อง โยโย่ ดีใจหลายได้กลับบ้านจ้า คลิปนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบสองถ่ายไว้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วจักเป็นยุ่งๆยากๆจังไดบุ เอ้ยเบิ่งเบิ่งคนขับกับคนของลงตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นละจ้าได้บักแตงโมมาตั้งแต่ชัยภูมิพี่น้องเอ้ย เอ้ยละคนของลงรถเก็บสิ่งเก็บของเมื่อบ้านจ้า โอ้ยดีใจหลายพี่น้องดีใจหลาย อิ้วเขาก็อยากไปม่วนไปเฮไปหาพักสมองอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะอืม ผู้ใดเมื่อบ้านละเนาะ อันนี้ก็เอาถ่ายคลิปไปตั้งแต่สิบสองพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงบ่ได้ลง ขอโทษหลายๆจ้า <laughs> ผู้ใดอัน เบิ่งก็ เอ๊ะบ่ทันได้เมื่อบ้านติก็สิว่าติเนาะ วันที่สิบสามแล้วแท้ๆมันบ่แม่นพี่น้องกลับบ้านละได้หลายมื้อแล้วหังบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ตัดคลิปพี่น้องเอ้ยมีแต่ถ่ายไว้ถ่ายไว้จนว่าความจำมันสิเต็มแล้วจ้า อันที่เห็นอยู่นี่เฮาก็เป่ารถพี่น้อง ทำความสะอาดรถก่อนสิกลับบ้านเดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นก็สิ มาเปิดรถเบิ่งก็สิเอ๊ะรถทำไมสกปรกจังเพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะ เอ้ยเฮาก็เตรียมเสื้อผ้าเสื้อแพรอาบน้ำหอมๆเมื่อบ้านเฮาจ้า สิสกปรกไปก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะบ่ได้อาบน้ำแต่มื้อวานนี้ <laughs> เอ้ยอย่าบอกไผเด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยมาฮอดดึกแล้วข้อยก็นอนเลยเออมาอาบตอนเช้า อันนี้ก็ให้เด้อลูกสาวมารับพี่น้อง ดีใจหลายเห็นหน้าแม่น่ะพุ่นน่ะ <laughs> เอ้ยมีลูกสาวเดียวอันนี้ก็หลานชายจ้า หอบแตงโมกลับบ้านไปเลยถามหา เค เอฟ ซี บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งแต่สิสั่งก็สั่งบ่เป็น มีแต่ลูกสาวละมัก พอมาฮอดก็ขึ้นไปยังว่าติพี่น้อง ขึ้นไปซอกเอาเงินเหรียญพ่อเพิ่นเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทก็บ่ยัง นะ พอมาฮอดแล้วก็ฟ้าวหยอดใส่ออมสินดีใจหลายบ่นะอย่าบอกพ่อเด้ออย่าบอกพ่อเด้อ <laughs> เสร็จแล้วก็กลับบ้านจ้า กลับบ้านกัน กลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> เออนี่ล่ะพี่น้องไก่ เค เอฟ ซี บ่ได้กินก็กินไก่ทอดนี่ล่ะเนาะลูกเออ นี่พอขี่รถมาพี่น้องเอ้ยหม้องนี้เพิ่นจะแม่นคือบริการดีแท้พุ่นน่ะแจกน้ำพี่น้องมาจากคนเพิ่นก็แจกแจกเกินเพิ่นก็แจกแจกอย่างเดียวมีงบประมาณลงมาอื้อ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆขออนุญาตเอาลงคลิปในเด้อเจ้าหน้าที่ โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะแจกแล้วแจกอีกพี่น้องจะไม่เพิ่นบริการดี ดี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 ขอบคุณหลายๆจ้าเป็นกำลังใจให้โอ้ยแห้งฮ้อนแห้งแดด โอ้เจ้าหน้าที่ก็ได้แห้งฮ้อนแห้งแดดเป็นกำลังใจให้จ้าสู้ๆสู้ๆพุ่นนะพุ่นนะ เพิ่นได้เพิ่นก็ดีใจนะพี่น้องอันนี้ก็หมู่บ้านตุคอย อำเภอชุมแพจ้า นี่พี่น้องเด็กน้อยว่า หลานซ้ายจ้ะหลานซ้ายดีใจหลายเห็นนะ พุ่นนะเคยเลี้ยงเคยอยู่นำกันพี่น้อง ก็สิคิดฮอดหลายพอเห็นหน้าเต้นเดาะเต้นดอง เอ้ยพุ่นนะ มีแต่ลูกแต่หลานละพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ พอเห็นหน้าก็ดีใจคักค่ะ มึนกับมึนดื้อก็ดื้อพี่น้อง <laughs> แต่เนี้ยเด็กหน่อยนะจ้า อืม ดีใจหลาย ตาตูบตาโปพี่น้องตาตูบข้างนึงเพราะว่าเพิ่นไปอันเอียงมาก็เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์หลายจ้าเพิ่นก็เลยนี่ยายก็ยืนถามนะพี่น้อง ยืนถามนะผู้ดีใจ เพิ่นเนี่ยดีใจคักหลายพุ่นน่ะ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 แล่นตำหน้าตำหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เต้นเหยาะเต้นย่องโอ้ยดีใจหลายดีใจหลายสิได้ไปเที่ยวเพิ่นว่า อันนี้ก็ หาได้พี่น้องนี่นี่นี่ หาอย่างว่าที่หาคนขับหาผู้เคยเลี้ยงหาพ่อเพิ่นน่ะล่ะพี่น้อง ข่อยก็ออกลูกเป็นมาตั้งแต่เฮิงบุ เออซื้อมามาก็เอิ้นพ่อกับแม่พุ่นเด้ <laughs> บ่อยากสิ บ่อยากสิเว้า <laughs> เว้าหลายมันก็แต่อยากหัวนะพี่น้องเนาะอือ ออกเป็นคนดีๆก็บ่มักอือ ไปเบิ่งมาออกลูกเป็นมาแต่เฮิงบุ <laughs> พุ่นน่ะหาพ่อเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ดีใจคักดีใจแน่โอ้ย อันเวลาไปมาจะใส่เนี่ยแล่นกอดแล่นเต้นกอดเต้นย่องอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะคักคักคัก เด็กน้อยสองคนนี่ก็พี่น้องกันละพี่น้องเอ้ยสองสิงติงนางนาง สองสิงติงนางนางพุ่นน่ะโอ้ยเป็นสวัสดี คักคักคัก <laughs> บ่ได้ฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องพุ่นน่ะนี่ก็ใส่ลานคนของลงเลยพี่น้อง ขี่ขี่ดื้อขี่มึนก็บ่เท่านั้น เอ้ยแล่นตามเสาก็บ่ให้พี่น้องเอ้ยคักหลายดื้อหลาย อือคักคัก <laughs> ผู้ใดฮอดบ้านฮอดช่องแล้วเนาะพี่น้องคือสิ มีอั่นความสุขดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะได้ฮอดบ้านฮอดช่องแล้วก็ได้พุ่นน่ะบ่อึดแต่ผู้ต้อนรับมาแล้วก็ได้ คักคัก ได้ฮอดบ้านฮอดช่องก็ซื่นหัวใจมามามาพี่น้องกินข้าวกับหมกเขียดจ้าหมกเขียดจ้าน้าหน่อยแล้วก็แกงเห็ดเฟียงพี่น้องหมกไข่ปลามาเด้อมาเด้อจ้า กินนำกัน